What is
ค่ะก็อยากจะแชร์คำพยานของตัวเองนะคะ ก่อนที่จะแชร์ใน3อย่างก็คือก่อนที่จะรู้จักพระเจ้านะคะ แล้วก็ช่วงที่ รู้จักพระเจ้าแล้วก็รู้จักพระเจ้าได้ยังไงนะคะ แล้วก็ ชีวิตเปลี่ยนแปลงยังไงหลังจากที่ได้รู้จักกับพระเจ้าแล้วนะคะ ก่อนอื่นต้อง ก่อนที่รู้จักพระเจ้าเนี่ยก็เคยถามตัวเองว่า เป้าหมายสูงสุดของชีวิตคืออะไรเราก็ตอบตัวเองว่าโตขึ้นแล้วก็ทำงานหาเงินแล้วก็ได้เงินเลี้ยงตัวเองเลี้ยงพ่อแม่อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แค่นี้ก็เลยว่าแค่นี้เหรอแล้วถ้าพ่อแม่ตายแล้วไงต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าหรือเราแค่ โตมาในโลกนี้แล้วก็ทำงานแล้วก็หาเงิน แต่ที่จริงแล้วอะไรคือความสุขที่แท้จริงของเราเราก็ยังให้คำตอบไม่ได้จนกระทั่งเรามารู้จัก Student Center จากอาจารย์ที่ปรึกษาที่ ให้มาเรียนภาษาจากศูนย์นักศึกษานี้นะคะแล้วก็ได้รู้จักกับ มิชชันนารีหลายคนได้ ก็เลยได้ เริ่มที่จะเรียนรู้กับ เรียนรู้พระคัมภีร์นะคะพอได้เรียนรู้ปุ๊บก็ตอนแรกก็ไม่เชื่อเขาถามยังไงก็ ไม่เชื่อยังไงก็ยังไม่เชื่อพระเจ้าว่าเป็นผู้ที่จะมาช่วยให้เรา รอดพ้นจากความตาย ค่ะแต่ก็พอได้เรียนรู้เข้าได้ซึมซับได้เห็นเรื่องที่พระเยซูพูดอะไรเงี้ยค่ะจากพระคัมภีร์ แล้วก็ได้เรียนพระคัมภีร์จาก พี่อานี่แล้วก็พี่สบีนด้วยนะคะ แล้วจากนั้นก็เขาก็ถามว่า เชื่อหรือยังอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเชื่อหรือยังแต่ว่าตอนนั้นก็ตอบว่ายังไม่เชื่อ ก็จนในที่สุดเขาก็ถามว่า มีวันนึงก็เรียน พระคัมภีร์กับพี่เขาก็เลยถามว่าเชื่อ มีความรู้สึกเชื่อหรือยังอะไรเงี้ยเราก็เลยว่าถ้าเชื่อถ้าเราเปลี่ยนแล้วเรากลัวว่าชีวิตเราจะ ไม่ดีอะไรเงี้ยค่ะกลัวว่า พ่อแม่จะมองเรายังไงเพื่อนจะมองเรายังไงแต่ทีนี้พี่ก็เลยบอกว่าไม่ต้องเชื่อไม่ต้อง พี่ก็เลยบอกว่าไม่ต้องกลัวที่จะ เปลี่ยนแปลงเพราะว่าพระเจ้าจะช่วยทุกวิถีทางอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะก็เลย รับเชื่อ มาตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาใช่ค่ะสำหรับ ชีวิตเปลี่ยนยังไงก็เปลี่ยนไปมากเลยค่ะก็ อย่างแรกก็ชีวิตก็รู้เป้าหมายมากขึ้นรู้เป้าหมายในชีวิตไม่ใช่แค่เติบโตมาหาเงินอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเรารู้ว่าเราอยู่เพื่อ เราที่จะรู้พระเจ้า อยู่เพื่อที่จะ ศึกษาพระคัมภีร์อยู่เพื่อที่จะ เรารู้ว่าพระเจ้าเนี่ยจะเป็นคนที่ช่วย ให้เราได้กลับไปสวรรค์อีกครั้งหนึ่งนะคะอันนี้คือ เป้าหมายในชีวิต ไม่ใช่แค่ ความสุขที่ได้จาก เงินจะเป็นความสุขที่เราได้รู้เกี่ยวกับพระเจ้าและก็พระเจ้า จะได้ ช่วยเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็ หลังจากนั้นก็ ชีวิตก็เปลี่ยนวิถีเคยไปทำบุญไปตักบาตรอะไรก็ไม่ได้ไปก็เลิกเลยค่ะแล้วก็ เปลี่ยนกลับมา จากที่จะไปทำบุญไปอะไรเงี้ยก็ไปโบสถ์แทนไปวันอาทิตย์แล้วก็ศึกษาพระคัมภีร์อย่างเงี้ยค่ะ ใช่